สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ประจำวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ 2023 นะครับ ก็วันนี้ผมสรุปข่าวเน้นๆมาทั้งหมด 4 ทีมนะครับสำหรับทีมแรกนะครับทางด้านไก่เดือทองนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้ มีข่าวดีนะครับ ว่าบรรลุกับทีมจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเรียบร้อยสำหรับกรณีดีลของเจมส์แมดิสันนะครับ ซึ่งค่าตัวตามที่แจ้งในข่าวนี้คือ 40 ล้านปอนด์ครับ โดยไม่ยืนยันนะครับ ตอนนี้โรมาโน่นะครับ confirm ว่า ดีลนี้จะเป็น official ภายใน 48 ชั่วโมงครับ หลังจากตรวจร่างกายนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจร่างกายนะครับ ก็สำหรับดีลต่อไปนะครับของทีมสเปอร์นะก็จะเป็น บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยื่น 70 ล้านปอนด์นะครับ ให้ความสนใจที่จะคว้าตัว ศูนย์หน้าของทีมนะครับ อย่างแฮร์รี่เคนนะครับ เบื้องต้นนะครับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ปัดข้อเสนอนี้เรียบร้อยนะครับอยากได้ต้องจ่ายแพงกว่านี้นะครับสำหรับดีลนี้นะครับ ต่อมามาอยู่ที่ข่าวของทีมลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ ยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมนะครับสำหรับนักเตะขาเข้าสำหรับดีลมีดีลปล่อยออกนะครับ1คนนะครับ ก็คือดีลของฟาโบคาร์บันโยนะครับ เตรียมย้ายไปค้าแข้งในลีกเยอรมันนะครับ กับทีมอาร์บีไลซิกนะครับด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะครับ ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ ก็ไปถือว่าไปเก็บเวลเก็บประสบการณ์นะครับ เนื่องจากอยู่ในทีมก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับสำหรับคาร์บันโยนะครับ ต่อมาเป็นดีล ข่าวของทางด้านเชลซีนะครับ เชลซีตอนนี้หลังจากที่ปล่อยทั้งโควาซิชแล้วก็ มีคายฮาเวิร์ตเนาะที่เป็นมีภาพหลุดนะครับ ก็จะพูดในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้นอกจากเอ็นคุนคูนะครับที่ซึ่งปิดดีลไปเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีดีลนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ฟาบิโอโรมาโน่นะครับ แจ้งว่าเชลซีนะครับ เตรียมจะเจรจานะครับ เตรียมจะนะครับ ไม่ใช่ยื่นนะครับ เตรียมจะเจรจากับทางด้านไบรตันนะครับสำหรับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของมอยเซสไกเซโดนะครับ และโรมาโน่ก็ยังกล่าวทิ้งท้ายนะว่าดีลนี้ไม่ได้ดีลเป็นดีลที่ง่ายสำหรับเชลซีครับ ต่อมามาที่ดีลมหากาพย์ครับสองทีมยักษ์ใหญ่นะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็สำหรับทีมแชมป์และก็รองแชมป์นะครับ ก็คือดีลของดีแคนไรท์นะครับ ตอนนี้หลังจากที่อาร์เซนอลนะครับ ยื่น ไปที่100บวก5 add-on นะครับล้านปอนด์นะครับสำหรับราคานี้ทางด้านแมนซิตี้ก็เลยออกมาประกาศนะครับว่าขอออกจากดีลนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นไปในทางที่ดีสำหรับแฟนปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้ปัญหาของดีลตอนนี้ที่ยังไม่ลุล่วงก็คือการตกลงระหว่าง ค่าตัวนะครับ ซึ่งเวสต์แฮมก็ไม่รู้ว่าจะพอใจที่ราคาเท่าไหร่นะสำหรับดีลนี้นะครับ สำหรับดีลของดีแคนไรท์นะครับ ต่อมาเป็น topic หนึ่งก็คือ ทางด้านของคายฮาเวิร์ตนะครับ ยังไม่มีข่าว official นะครับ แต่ว่ามีภาพหลุดเยอะซะเหลือเกินนะครับ ล่าสุดก็เป็นหลุดทั้งภาพสวมเสื้อนะครับ หลุดทั้งภาพมีทั้งวิดีโอนะครับสำหรับคิงคายฮาเวิร์ตว่า ตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่กับทีม อาร์เซนอลเรียบร้อยนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับ ผมก็สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากฟังข่าวที่มันกระชับและคัดมาเน้นๆเนื้อๆนะครับ ข่าวที่มีความคืบหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ช่องของผมนะครับ ก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆครับขอบคุณครับ